มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ร่วมกับเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานครแถลงข่าวเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก 31 พฤษภาคม 2559 โดยเปิดตัววัยรุ่นไทยยุค Gen Z ไม่สูบบุหรี่เพื่อประกาศเจตนารมณ์ปกป้องเด็กและเยาวชนไทยจากการเสพติดบุหรี่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เพื่อแสดงพลังของ Gen Z ทำโครงการ Gen Z Gen Strong ไม่สูบที่โรงแรมเอเชียเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา
การนี้เราใช้โซเชียลมีเดียเป็นหลัก มีการผลิตคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็น้องๆเองเนี่ยความที่เขาเป็นคนที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยเขาจะช่วยกันแชร์ข้อมูลนี้ออกไป แต่ในเดียวกันเนี่ยเราก็มีการทำเวิร์กช็อปกับผู้นำเยาวชน ซึ่งให้เขาเป็นคนที่จะไปศึกษาข้อมูล เป็นคนที่จะไปบอกต่อกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าแพลตฟอร์มหลักที่เราใช้คือเราใช้ทางโซเชียลมีเดียค่ะ
เด็ก Gen Z เป็นผู้ที่เกิดระหว่างปี 2538 ถึง 2552 หรือผู้ที่มีอายุระหว่าง 7 ถึง 20 ปีในปี 2559 นี้ หากเราสามารถช่วยป้องกันเด็กอายุต่ำกว่า 19 ปี ไม่ให้เริ่มสูบบุหรี่ ก็จะเป็นการหยุดการเติมนักสูบบุหรี่ และหยุดการเติมนักสูบบุหรี่หน้าใหม่เข้าสู่วงการสูบ การป่วย และการตายจากบุหรี่ เนื่องจากเยาวชนเหล่านี้เป็นเป้าหมายสำคัญของบริษัทผู้จำหน่ายบุหรี่ ซึ่งเมื่อติดแล้วมีเพียงร้อยละ 27 เท่านั้นที่สามารถเลิกได้ และพบว่าปี 2534 ถึง 2558 มีเด็กอายุ 15-18 ปีสูบบุหรี่ถึง 3.1 แสนคน จึงจัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อรณรงค์โดยให้กลุ่มนักแสดง และวัยรุ่นตัวอย่างที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กลุ่มวัย Gen Z แสดงพลังโดยใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ ในการช่วยประชาสัมพันธ์ และจะมีกิจกรรมมากมายในวันงดสูบบุหรี่โลก 31 พฤษภาคม 2559 นี้อีกด้วยครับ